สวัสดีครับพบกับผมรายการ Heroman นะครับผมวันนี้เราจะมาแกล้งคนที่ตลาดนัดบางเมืองแฟมิลี่นะครับ เรามีแขกรับเชิญนะครับผมคนที่จะไปแกล้งคนที่ตลาดนัดนะครับผมขอเรียนเชิญครับผม
สวัสดีครับผมต้านะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันครับว่า
เดี๋ยวเรา มาดูกันฮะว่าเราจะแกล้งกันยังไงนะครับผม
เดี๋ยวเราไปแกล้งคนกันนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้าจะพาไปแกล้งกันนะครับที่ตลาดบางเมืองแฟมิลี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับไปครับผม
พร้อมไหมพร้อมไหม
ครับผม
พร้อมนะพี่นะ
เดี๋ยวเราต้องซ้อมก่อนนะเราต้องซ้อมก่อน
เราซ้อมก่อนนะครับผม เราไปดูกันนะฮะ กำลังหาอยู่นะครับหาเป้าหมายอยู่นะครับผม
งูเหรอ งู โอ้อันนี้ยังไม่นี่นะครับไม่นี่ครับเข้ามา
ไม่ได้
ไม่มาหันเนี่ย
มันต้องดังกว่านี้พี่มันต้องดังกว่านี้
โอ้อายเขาเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวไปอายนะ
เรามาดูของกินก่อนดีกว่าตลาดนัดแฟมิลี่
บางเมือง
ตลาดนัดบางเมืองแฟมิลี่
อ๋อ
วันนี้ใครมาตลาดนะครับ เขามีการแจกหลอดไฟด้วยนะ